สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไร้ดีวันนี้เรามีรถที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการยานยนต์ และบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดา แต่เป็นรถที่พร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับการเดินทางทั้งหมด รถตู้ที่มีทั้งความหรูหราความกว้างขวาง ความสปอร์ต และเทคโนโลยีสุดล้ำรวมอยู่ในคันเดียว และนี่คือ Isuzu 2026 Luxury Van รุ่น 9 ที่นั่งที่หลายคนบอกว่า มันคือคู่แข่งตัวจริงของรถหรูยุโรป แต่ราคากลับเอื้อมถึงได้ง่ายกว่ามาก ลองคิดดูสิครับถ้าคุณสามารถนั่งรถตู้ที่ภายนอกดูดุดัน สปอร์ตเทียบชั้นรถพรีเมียมภายในกว้างขวางเหมือนห้องนั่งเล่นหรู พร้อมเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและประหยัด แล้วทั้งหมดนี้อยู่ในแพ็กเกจราคาที่จับต้องได้จริงๆ จะไม่ทำให้คุณตื่นเต้นได้ยังไง ถูกไหมครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Isuzu 2026 Luxury Van 9 ที่นั่งมาพร้อมงานออกแบบใหม่หมดทั้งคัน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงคมเข้มกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นสายสีดำเงา ที่ทำให้รถดูมีพลังและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์ของ Isuzu เส้นด้านข้างคมชัดล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกมั่นคงทุกครั้งที่มอง ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ยาวต่อเนื่องช่วยเพิ่มความหรูหราและความล้ำสมัย เรียกได้ว่าถ้าจอดในโชว์รูมหรือบนท้องถนน ก็โดดเด่นจนใครๆต้องหันมามอง สมรรถนะเครื่องยนต์ก็ไม่ธรรมดาเพราะ Isuzu จัดเต็มด้วยขุมพลังใหม่ที่เน้นทั้งแรงและความประหยัด รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันล่าสุด ที่รีดกำลังได้อย่างเต็มที่แต่ยังคงชื่อเสียงด้านความทนทานและการประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ช่วยตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกเส้นทางจะเต็มไปด้วยความมั่นใจและประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ภายในบอกเลยว่าหรูหราเกินคาดเปิดประตูเข้าไปจะพบห้องโดยสารที่กว้างขวาง เบาะนั่ง9ที่นั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมการออกแบบที่รองรับสรีระอย่างดี ให้ความสบายแม้เดินทางไกลตกแต่งด้วยเส้นไฟ Ambient Lighting ที่ปรับได้หลายโทนสีทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยบรรยากาศพิเศษ แผงคอนโซลหน้าออกแบบเรียบหรูทันสมัยติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์เหมือนโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ เทคโนโลยีและความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ระบบช่วยขับขั้นสูงอย่าง Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist และระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติถูกติดตั้งมาให้ครบ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถและการขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย เรื่องราคาก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนสนใจ เพราะแม้จะให้ฟีเจอร์และดีไซน์ใกล้เคียงกับรถหรูยุโรป แต่ราคากลับถูกกว่าหลายแสนบาททำให้ Isuzu 2026 Luxury Van 9 ที่นั่งกลายเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวใหญ่ นักธุรกิจหรือใครก็ตามที่มองหารถตู้ที่ครบเครื่องทั้งความหรู ความสะดวกสบายและความคุ้มค่า เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่น Toyota Alphard หรือ Hyundai Staria สิ่งที่ Isuzu ทำได้ดีคือการบาลานซ์ระหว่างสมรรถนะ ความทนทานและราคาในขณะที่ Alphard โดดเด่นเรื่องความหรูและ Staria เน้นดีไซน์ล้ำอนาคต Isuzu Luxury Van 2026 กลับนำเอาความสมดุลทั้งหมดมารวมกันในราคาที่คุ้มค่ากว่า ถ้าพูดถึงการขับขี่จริงๆ หลายคนคงอยากรู้ว่าเจ้า Isuzu Luxury Van 2026 รุ่น 9 ที่นั่งจะให้ความรู้สึกแบบไหนบนถนนจากการทดสอบเบื้องต้นพบว่าพวงมาลัยให้การควบคุมที่แม่นยำ น้ำหนักกำลังดีไม่เบาจนเกินไปและไม่หนักจนเมื่อยมือ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อรองรับทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความนุ่มนวลและการเดินทางไกลที่ต้องการความมั่นคงทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสบาย ไม่สะเทือนจนเวียนหัว สิ่งที่ทำให้รถคันนี้พิเศษยิ่งขึ้นคือการเก็บเสียงที่เงียบกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน Isuzu ใส่วัสดุซับเสียงรอบห้องโดยสาร รวมถึงกระจกตัดเสียงทำให้แม้จะขับบนความเร็วสูงเสียงลมและเสียงถนนก็ไม่เข้ามารบกวนมากนัก ซึ่งนี่เป็นจุดที่หลายครอบครัวชื่นชอบ เพราะการเดินทางยาวๆจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้าและยังสามารถพูดคุยหรือฟังเพลงได้อย่างชัดเจน ด้านเทคโนโลยีความสะดวกสบาย Isuzu Luxury Van 2026 มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างละเอียด ผู้โดยสารตอนหลังสามารถปรับได้ตามใจชอบ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไฟครบทุกแถว ไม่ว่าจะเป็น USB หรือ Type C เรียกได้ว่าผู้โดยสารทุกคนไม่ต้องแย่งกันชาร์จมือถือหรือแท็บเล็ตอีกต่อไป และยังรองรับระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ด้วย ในเรื่องความปลอดภัย Isuzu ยังคงไม่ลืมที่จะใส่รายละเอียดเล็กๆที่สำคัญอย่างระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดด้านหลังเวลาออกจากซองจอด รวมถึงระบบช่วยควบคุมรถเวลาเปลี่ยนเลนกระทันหัน ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้ผู้ขับมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ หลายคนคงอยากรู้เรื่องราคาใช่ไหมครับ แน่นอนว่าราคาเปิดตัวในตลาดต่างประเทศจะอยู่ราวๆที่ถูกกว่ารถหรูคู่แข่งเกือบครึ่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งที่ชัดเจนมากๆ เพราะคุณได้ทั้งดีไซน์ที่ดูพรีเมียม เทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่ไว้ใจได้และราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าทำให้กลายเป็นทางเลือกที่หลายครอบครัวในเอเชียและตะวันออกกลางจับตามองอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับโตโยต้าอัลพาร์ดจุดเด่นของอัลพาร์ดคือความหรูหราสุดๆ และความเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงแต่ราคาก็สูงตามไปด้วยส่วนฮุนไดสตาเรียแม้จะล้ำอนาคตและมีดีไซน์ที่แตกต่าง แต่หลายคนมองว่าดีไซน์อาจจะไม่เหมาะกับทุกคน ในขณะที่ Isuzu Luxury Van 2026 รุ่น 9 ที่นั่งมอบความสมดุลระหว่างความสปอร์ต ความทนทานและความคุ้มค่าเรียกได้ว่าเป็น sweet spot ของตลาดเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วคำถามที่หลายคนอยากรู้คือ รถคันนี้เหมาะกับใครคำตอบก็คือเหมาะกับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการรถเดินทางไกลแบบสะดวกสบาย เหมาะกับนักธุรกิจที่อยากมีรถสำหรับรับแขกหรือลูกค้าในภาพลักษณ์ที่ดูดี แต่ก็ยังไม่อยากจ่ายแพงแบบรถหรูยุโรป และยังเหมาะกับคนที่อยากได้รถตู้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใครบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ทั้งหมด ดังนั้น Isuzu 2026 Luxury Van รุ่น 9 ที่นั่งจึงไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ใหม่ขององค์การผสมผสานระหว่างความหรู ความสปอร์ต ความกว้างขวาง และราคาที่เข้าถึงได้ง่าย และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้หลายคนพูดว่า มันคือรถที่สุดจริงของปีนี้เลยทีเดียว